ณใจกลางอาณาจักรซิเรนเทีย ตั้งอยู่ปราสาทหลวงสีขาวบริสุทธิ์ที่ถูกห้อมล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ และแม่น้ำใสสะอาด ประชาชนในอาณาจักรนี้ใช้ชีวิตด้วยความสงบสุข เพราะได้รับการปกป้องจากมหาสุริยันเวทคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเกราะป้องกันพรมแดนระหว่างโลกมนุษย์ และโลกปีศาจมาเป็นพันปี แต่ในคืนที่ดวงจันทร์สีเลือดปรากฏขึ้น ท้องฟ้าทั้งผืนเต็มไปด้วยเมฆดำและสายฟ้าฟาดเสียงดังสะท้าน อำนาจบางอย่างได้บั่นทอนพลังของมหาสุริยาเวทจนเกิดรอยร้าว รอยแยกแห่งความมืดปรากฏขึ้นกลางหุบเขา ทางเชื่อมระหว่างสองโลกถูกเปิดออก ฝูงปีศาจน้อยใหญ่ พุ่งทะลักเข้ามาในอาณาจักรนำไปสู่การโจมตี ที่ทำให้เมืองชายแดนล่มสลาย เจ้าชายไอเซน ซึ่งในขณะนั้นอายุเพียง สิบหก ปี ถูกผลักดันให้ขึ้น เป็นแม่ทัพนำทัพหลวงไปยังชายแดน พระองค์เห็นประชาชน ถูกสังหาร